Q&A 6 คำถามของคนที่ทำ Triple VectorLift นะคะ มีข้อสงสัยอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้หมอมาตอบให้หมดทุกข้อเลยค่ะ คำถามแรกนะคะทำกี่ครั้งถึงเห็นผลและเห็นผลทันทีไหมจะบอกว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยนะคะ เห็นผลทันที 20%หลังทำค่ะ หลายเคสนะคะที่หมอดูเองนะคะ ก็คือครึ่งหน้าเนี่ยจะเห็นแล้วว่าต่างกับอีกฝั่งหนึ่งอย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่าผิวหน้าเรา firm ขึ้นยกกระชับขึ้นเนาะใต้ตาตื้นขึ้นหรือร่องแก้มตื้นขึ้นเลยค่ะ หลังทำหน้าจะหย่อนคล้อยไหมและต้องทำปีละกี่ครั้งนะคะ หลังทำเนาะผิวจะค่อยๆ สร้างคอลลาเจนขึ้นไปเรื่อยๆเนาะจนถึง 6 เดือนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคอลลาเจนจะอยู่คงที่แล้วก็ตายไปตามอายุของผิวเราปกติเพราะมันเป็นธรรมชาติของคอลลาเจนผิวเรานะคะ ถามว่าควรทำปีละกี่ครั้งเนาะสำหรับคนที่มีปัญหาไม่มากนะคะ สามารถทำปีละครั้งได้เลย แต่ถ้าใครที่มีปัญหาเริ่มเยอะและมีริ้วรอยเยอะร่องแก้มใต้ตาร่องน้ำหมากค่อนข้างชัดอย่างเงี้ยนะคะหมอแนะนำทำทุก 6 เดือนได้เลยค่ะคอลลาเจนที่สร้างมาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เจ็บไหมต้องพักฟื้นไหมนะคะ จะบอกว่าความเจ็บเนี่ยน้อยมากๆเลยอยู่ระดับแค่ 2 เต็ม 10 เองค่ะ และความเจ็บนะคะจะอยู่ประมาณจี้ๆบริเวณแก้มนี้นะคะ ประมาณ 2 วิต่อครั้ง 2 วิต่อครั้งไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าใครกังวลเนาะก็สามารถมาร์กยาชาได้เลย 30ถึง1ชั่วโมงได้เลยค่ะ และนอกจากนั้นถามว่าพักฟื้นไหมนะคะ ความจริงไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะ เพราะหลังทำหัตถการเนาะผิวของเราเนี่ยจะไม่มีรอยแผลอะไรเลยค่ะ สิ่งที่เป็นการบ้านอย่างเดียวเลยคือกลับไปกินน้ำเยอะๆให้คอลลาเจนมันสร้างไวๆค่ะ โปรแกรมนี้เหมาะกับใครนะคะ โปรแกรมนี้นะคะเหมาะกับคนที่มีความหย่อนคล้อยค่ะ ความหย่อนคล้อยคืออะไรเนาะ จับไปแล้วนะคะ ผิวเริ่มนิ่มไม่ firm เหมือนเดิมนะคะ เริ่มเห็นร่องแก้มชัดนะคะกระเปาะแก้มเริ่มชัดเนาะ หรือใต้ตาบางคนนะคะ เริ่มมีถุงใต้ตาขึ้นมาเล็กๆแล้วค่ะ หรือใครนะคะที่ภาพรวมใบหน้าและดูเหนื่อยล้าดูเศร้านะคะ อันนี้แหละค่ะเป็นสัญญาณที่บอกว่าหน้าของเราเนี่ยเริ่มมีความหย่อนคล้อยแล้วค่ะ โปรแกรม Triple VectorLift นะคะช่วยอะไรได้บ้างจะบอกว่าหลักๆเลยเข้ามาช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะทำให้ผิวเนี่ยอิ่มฟูขึ้น firm ขึ้นแน่นขึ้นนะคะ นอกจากนั้นยังช่วยลิฟต์นะคะ ยกกระชับหน้าขึ้นไปได้ด้วย สิ่งที่เห็นเลยคือร่องแก้มเนี่ยจะตื้นขึ้นนะคะร่องน้ำหมากเนี่ยโดนดึงขึ้นไปเหมือนกัน แล้วก็ใต้ตานะคะ firm กระชับขึ้นค่ะ คนที่มีปัญหาถุงใต้ตานะคะ ก็จะลดลงด้วยค่ะ โปรแกรม Triple VectorLift นะคะ ต่างกับโปรแกรม Oligio แล้วก็ Ulthera ยังไงเนาะสำหรับใครที่มีความหย่อนคล้อยน้อยๆนะคะ ยังไม่มีความแบบภาพลึกตกของผิวนะคะ อาจจะใช้โปรแกรม Oligio เนี่ยได้เพราะจะช่วยกระตุ้นให้คอลลาเจนผิวชั้นตื้นเนี่ย firm ขึ้นได้ค่ะ ถัดมานะคะโปรแกรม Triple VectorLift นะคะจะเหมาะกับคนที่ต้องการยกกระชับผิว แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวกลับมา firm แข็งแรงด้วยนะคะ เพราะว่าจะลงลึกถึงชั้น SMAS หรือชั้นศัลยกรรมมากกว่า Oligio ค่ะ นอกจากนั้นนะคะไอตัวโปรแกรม Triple VectorLift เนี่ยหมอพัฒนาเพื่อให้มันใกล้เคียงกับตัว Ultherapy ค่ะ เพราะว่ามีการเพิ่มการสแกนหน้าหรือการสแกนผิวเนาะเพื่อดูว่าชั้นผิวความลึกของชั้น SMAS ของเราเนี่ยอยู่ลึกต่างกันแค่ไหนค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่ลึก 6 มิล บางคนอยู่ 4.5 มิล บางคนอยู่ 3 มิลนะคะ ซึ่งแตกต่างกันมากๆทำให้ทุกลายที่เราลงไปที่ใบหน้าของคนไข้เนี่ยเห็นผลลัพธ์ชัดเจนค่ะ และสุดท้ายนะคะโปรแกรม Ultherapy เนาะอันนี้จะเป็นโปรแกรมที่มีตัวสแกนหน้าหรือเครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยติดมาอยู่กับเครื่องเขาอยู่แล้วค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะก็จะช่วยในการยกกระชับผิวเช่นกันค่ะ ลงลึกถึงชั้น SMAS เช่นกันค่ะ ต้องใช้ปริมาณถึง 800 ลายขึ้นไปเนาะมันถึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนค่ะ ถ้าเป็นโปรแกรม Ultherapy เนี่ยก็จะอยู่แต่หลักแสนเลย แต่ถ้าจะเป็นโปรแกรม Triple VectorLift นะคะที่ทำมาเทียบเคียงเนี่ยก็จะอยู่แต่หลัก 30,000 ปลายๆค่ะ แล้วถ้าใครมีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์มาได้เลยค่ะเดี๋ยวหมอมาตอบคำถามให้